ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านับตั้งแต่ Toyota Corolla Cross เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ความนิยมของกลุ่มรถ บี เอส ยู วี ถูกเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ และเป็นที่ถูกจริตของใครหลายคน รวมไปถึงที่บ้านผมด้วยครับ คันนี้คันที่บ้านผมซื้อนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ตลาดรถยนต์แข่งขันกันอย่างดุเดือด ทำให้ปี สองพันยี่สิบสี่ โตโยต้าได้ตัดสินใจแต่งหน้าทาปากให้กับ Corolla Cross ที่ครั้งนี้เป็นการปรับโฉมในรอบ สี่ ปี การปรับโฉมรอบนี้มีความน่าสนใจอย่างไร คลิปนี้เราพาชมรอบคันกันครับ รายละเอียดของการเปลี่ยนแปลง Corolla Cross รอบนี้นะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยคือด้านหน้า นี่คือหน้าเดิมนะครับ ที่เราคุ้นชินกันเป็นอย่างดี ที่เด่นชัดที่สุดนี่ครับ กระจังหน้าทรงน้องบึ้ง ซึ่งเป็นคำติดปากที่หลายคนพูดถึงกันเวลาเห็นคันนี้นะครับ และเวลาที่เรามองไกลๆ และเราเห็นหน้าตาลักษณะนี้ เราจะรู้เลยทันทีว่านี่คือ Corolla Cross นั่นเองครับ แต่หน้าใหม่ได้สลัดหน้าบึ้งแล้วใส่รังผึ้งแทนครับ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนสำหรับ Corolla Cross Minorchange ครับ โดยตัวกระจังหน้าและกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เรียบเนียนมากขึ้น ไม่ได้มีการแบ่งส่วนเหมือนรุ่นเดิมแล้วนะครับ จะว่าไปแล้วเห็นครั้งแรกเนี่ยมีความกลิ่นอายแบบ Lexus เบาๆนะเนี่ย อีกจุดหนึ่งครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือตัวไฟหน้านั่นเอง แม้ว่าเค้าโครงจะเหมือนเดิม แต่รายละเอียดได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นลักษณะแบบ Crystal Light แอล อี ดี นั่นเอง และตัวไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential หรือไฟเลี้ยววิ่งนั่นเอง ซึ่งเราพกกุญแจมาแล้วแน่นอนเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ได้เพียงแค่ไฟเลี้ยวธรรมดานะครับ เวลาปลดล็อกรถหรือล็อกรถก็จะขึ้นลักษณะแบบเลี้ยวเหมือนกันครับ อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเซ็นเซอร์รถนะครับที่คราวนี้ Corolla Cross มีมาให้แล้วนะครับ รุ่นเดิมไม่มีนะครับ แต่รุ่นนี้มีมาให้ ถ้าเป็นตัว เอช อี วี Premium Luxury อันนี้จะมีให้ แปด จุดรอบคันก็คือด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุด ส่วนตัว เอช อี วี Premium จะให้ หก จุดก็คือด้านหน้า สอง จุด และด้านหลัง สี่ จุดนั่นเองครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ถ้าเราเทียบกับรุ่นที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ นั้นก็จะพบว่าไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ถ้าในแง่ของตัวถังรถนะครับ แต่ถ้าเป็นลายล้อแน่นอนว่าเปลี่ยนครับ ยังคงไซส์ สิบแปด นิ้วเหมือนเดิม แต่ว่าลายล้อใช้สีเป็นแบบทูโทนดำเงินนั่นเอง ถ้ามองผิวเผินเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับตัว จี อาร์ Sport นะครับ แต่ถามว่ามันเหมือนกันไหม ก็เป็นไปได้นะ คล้ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือตัว Badge ครับ จากเดิมที่เป็นคำว่า Hybrid ในรุ่นนี้ใช้คำว่า เอช อี วี แบบเดียวกับ Toyota Prius Yaris Cross และโลโก้ Beyond Zero ซึ่ง Toyota ก็บอกชัดเจนครับว่าหลังจากนี้เขาจะทำรถเพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนั่นเองครับ และถ้าเราเดินดูเรื่อยๆนะครับ แน่นอนราวหลังคายังคงมีอยู่แต่คราวนี้มาเป็นสีดำนะครับ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ Panoramic Roof Frameless นั่นเอง หรือหลังคากระจกแบบไร้กรอบ นี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา จากรุ่นเดิมที่เป็นซันรูฟสำหรับผู้โดยสารแถวหน้า รอบนี้ผู้โดยสารแถวหลังได้เพิ่มความโปร่งมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายมีการเปลี่ยนตัวไฟท้ายนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ และกรอบในส่วนที่เป็นไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยเป็นกรอบใสขึ้นนั่นเอง ที่สำคัญครับ Corolla Cross ยังมีออปชั่นเตะเปิดหรือฝาท้ายไฟฟ้าหรือ Kick Sensor นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ลองดูซิว่าเป็นยังไง เฮ้ย ตอนเตะนี่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน ผมว่ามันก็มีความเร็วขึ้นจากรุ่นเดิมเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า เฮ้ยโอเค เฮ้ยโอเค แล้วก็ด้านหลังมี badge เอช อี วี เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ทีนี้ดีไซน์คันนี้เนี่ยมันจะมีความประหลาดประหลาดก็คือทำไมคันนี้มันมี ducktail ขึ้นมาด้วย จริงๆแล้วรถรุ่นนี้เนี่ยตกแต่งด้วยชุดแพ็กเกจ Urban Prestige นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะได้ชุดแต่งนี้คุณเพิ่มเงินจากราคารถปกติเนี่ย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ชุดแต่งเพิ่มตั้งแต่สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นปกตินั่นเองนะครับ นี่คือส่วนของภายนอกใน Corolla Cross Minor Change เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมบ้าง ไปกันเลยดีกว่า อยู่ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross Minor Change นะครับ อารมณ์เหมือนขับรถที่บ้านตัวเองเลย จริงๆก็แม้ว่าโครงสร้างหลักนะครับ พวกคอนโซล พวกดีไซน์ต่างๆ จะเหมือนเดิม แต่แน่นอนออปชันก็ได้มีการเติมหลายๆส่วนจากลูกค้าที่เรียกร้อง ถ้าว่าง่ายๆก็บ่นกันนั่นแหละครับ อยากให้เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ ซึ่ง Toyota ก็ใส่เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าดูจากในส่วนของผู้ขับขี่เนี่ย สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างแรกเลยคือตัวจอมาตรวัดนะครับ จอมาตรวัดตัวนี้เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แอล ซี ดี Full Screen นะครับ คือหน้าตาเนี่ยเหมือนกับตัว Corolla Altis เหมือนกับ Alphard เหมือนกับ Vellfire เออ ก็เหมือนกันหลายๆรุ่นก็คือก็ใช้ตัวเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งหน้าตาเนี่ยดูดีมากนะครับ แล้วก็การ control ก็ใช้ตรงพวงมาลัยส่วนด้านซ้าย ซึ่งถ้าใครใช้ Corolla Cross อยู่แล้ว ก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เราก็สามารถดูข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ตัวธีมสามารถปรับได้ด้วยนะครับ พวงมาลัยก็ยังคงเป็นสี่ทิศทางนะครับ ยืดเข้ายืดออก แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ อีกอันนึงที่มีการปรับนะครับ แล้วก็ปรับแบบบะเอกด้วย นั่นก็คือจอ จอจากเดิมเนี่ยเป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับ ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบเสียบสาย ในรุ่นนี้ขยายไซส์เป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto ต่อสายเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือต่อแบบไร้สายได้นะครับ ซึ่งดูจากดีไซน์แล้วโคตรใหญ่เลย <laughs> ยังสงสัยอยู่ว่าอันเนี้ยเบิกใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย แต่น่าจะได้แหละ เออ น่าจะได้อยู่นะ อือหือใหญ่เกินนะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันด้วย เฮ้ย กล้องรอบคันดีไซน์ใหม่ อือหือ <laughs> อืม ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมาก แล้วก็มีฟังก์ชันก็คือดูตามมุมต่างๆนะครับ ตามที่เราจิ้ม นี่ ทำแบบนี้ได้ด้วย เฮ้ย เก๋ดีนะ เก๋ดี อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ รุ่นเดิมยังไม่มีแบบนี้นะ ส่วนช่องต่อสำหรับการเสียบสายก็ยังคงอยู่ตรงหน้าจอเหมือนเดิม ช่องตรงนี้ก็มีก็ดันไม่ใส่นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศ สอง โซนนะครับ ซ้ายขวาแยกอิสระนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามที่คุณต้องการ แล้วก็ลงมานี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา wireless charger ครับ ที่ชาร์จแบบไร้สาย เฮ้ย เขาเพิ่มขึ้นมาแล้ว จากเดิมที่เราใช้คำว่า วางมือถือไปงั้นๆน่ะ ตอนนี้มีมาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเหมาะสำหรับมือถือที่จอเล็กหน่อยนะครับ เพราะมันก็จะเกินๆมาหน่อย แต่อาจจะด้วยในเรื่องของดีไซน์นะ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ ที่หลายคนเรียกร้อง เบรกมือไฟฟ้าครับ มาแล้ว ไอ้คันผมยังเป็นเบรกมือเท้าอยู่เลย คันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็มีปุ่ม auto brake hold ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง กรณีอย่างเช่นรถติดนะครับ เราก็คงไม่อยากจะเข้าเกียร์ N นะครับ แล้วก็ใช้เบรกเท้านะครับ ก็ใส่เกียร์ D กด auto brake hold เหยียบเบรกรอบหนึ่งปุ๊บ มันก็จะจับเบรกให้นะครับ ส่วนสีภายในคือสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับ ในรุ่นที่เป็น Hybrid Premium และ Hybrid Premium Luxury นี่ สีแดงเฉดใหม่ครับ เดิมทีเป็น Terra Rosa คราวนี้เป็น Dark Rose นะครับ สีก็จะดูมีความสดขึ้นจากรุ่นเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงหลังคา อย่างที่เราบอกไปในช่วงพาไปดูข้างนอกเนี่ย หลังคาเป็นหลังคากระจกแบบ Panoramic Roof Frameless นะครับ ซึ่งมันไร้ขอบจริงๆนะ มันไม่มีคานตรงกลางเลยนะครับ แต่ว่าจะเปิดกระจกไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือม่านนั่นเองนะครับ เราสามารถเปิดปิดม่านได้นะครับ นี่ อุ้ย นะ <laughs> ส่องอะไรมาเนี่ย <laughs> นี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน Corolla Cross นะครับสำหรับตัว เอช อี วี Premium Luxury นั่นเองนะครับ จากเดิมที่เขาเรียกว่า Premium Safety ตอนนี้เป็น Premium Luxury แล้วนะครับ ส่วน Toyota Safety Sense ในรุ่นนี้มีการเพิ่มระบบอย่าง พี เค เอส บี นะครับ หรือระบบเตือนขณะจอดรถพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้คือเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control เป็น All Speed นะครับ ซึ่งคราวนี้หยุดนิ่ง เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นระบบเบรกรอบนี้ก็น่าจะ smooth ขึ้น แต่จะมากกว่าเดิมไหม อันนี้ก็ต้องลองดูในวันที่เรายืมเดี่ยวกันนะครับ มาดูในส่วนแถวหลังนะครับ เอาจริงๆแล้วในเรื่อง Space เราคงไม่พูดถึง เพราะว่ามันเหมือนเดิม แต่หลักๆแล้วที่มีการปรับเปลี่ยนก็คืออย่างแรกช่องชาร์จไฟสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ เดิมทีจะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ สอง ช่อง มาในรอบนี้เป็น ยู เอส บี Type C สอง จุดนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงใต้ช่องแอร์นั่นเอง ส่วนเบาะหลังนะครับก็ยังคงสามารถปรับได้ สอง ระดับเหมือนเดิมนะครับ มีที่พักแขนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่เปลี่ยนนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือไฟภายในห้องโดยสารที่เป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ นี่เปลี่ยนมาให้ละ และอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือกล้องบันทึกภาพนะครับขณะขับขี่ซึ่งจะติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อันนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนั่นเองครับ มาดูในเรื่องของขุมพลังกันบ้างนะครับสำหรับ Corolla Cross Minor Change นั้น ถ้าเท้าความเมื่อช่วงต้นเดือนมกราเรานำเสนอผ่านคอนเทนต์เปิดแผนรถใหม่ เราได้บอกไปว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force นะครับ <laughs> แต่พอเป็นเวอร์ชั่นประเทศไทยและเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการนั้น ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์แต่อย่างใดครับ ยังคงใช้เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริดเหมือนเดิมครับ ถ้าเราลงลึกในเรื่องของสเปคเนี่ย ในแง่ของเครื่องยนต์ยังคงเป็นเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร วี วี ที ไอ พละกำลังจะอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่มีพละกำลังอยู่ที่ ห้าสิบสาม กิโลวัตต์ ซึ่งอันนี้ โตโยต้าระบุสเปคตัวเลขแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเราลองแปลงค่าเป็นแรงม้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า อันนี้เป็นแบบเบื้องต้นนะครับ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร โดยพละกำลังรวมของไฮบริด หนึ่งจุดแปด ลิตร ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที และเชื่อมกับแบตเตอรี่แบบ Nickel Metal Hydride ยังไม่ใช่ลิเธียมไอออนนะครับ ความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์อาวนั่นเอง ก็ในแง่ของพละกำลังแม้ว่าจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนและหลายคนรู้สึกว่าทำไมไม่ใส่ตัว Dynamic Force ล่ะ มองใน สอง ด้านนะครับ ด้านแรกในแง่ของการซ่อมบำรุง ก็ต้องยอมรับว่าเซ็ตตัว หนึ่งจุดแปด ลิตร ในรหัส สอง แซด อาร์ เนี่ย กับมอเตอร์ไฟฟ้าหรือชุดไฮบริดตัวเนี้ย หนึ่งจุดแปด ตัวนี้เนี่ยถูกใช้ในหลากหลายรุ่น ไล่ตั้งแต่ Prius รุ่นแรกนะครับ ที่เคยเข้ามาขายในไทยเมื่อสักประมาณปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาจนถึง Corolla Altis ซี เอช อาร์ ที่ยุติการขายไปนะครับ แต่ถ้าว่ากันเนี่ยปริมาณของตัว หนึ่งจุดแปด ลิตรเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นในแง่ของการซ่อมบำรุงการหาอะไหล่ทดแทนเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ พอมันทำได้ง่ายการซ่อมได้ง่ายเนี่ยก็เพิ่มความอุ่นใจมากขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราจะใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Dynamic Force แน่นอนครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือต้นทุนนะครับ ทั้งในแง่ของตัวเครื่องยนต์ ตัวมอเตอร์ ตัวแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เทคโนโลยีใหม่ ซึ่งในแง่ของการลงทุนตรงส่วนนี้ สิ่งที่ได้รับผลกระทบเลยก็คือเรื่องของค่าตัวนะครับราคาค่าตัวซึ่งในวันที่เราถ่ายทำเราไม่ทราบนะครับว่าค่าตัวจะปรับเพิ่มเท่าไหร่แต่ถ้าใส่ Dynamic Force แน่นอนค่าตัวปรับเพิ่มขึ้นมาก เท่าตัวเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้น โตโยต้าคงมองแล้วแหละว่า หนึ่งจุดแปด Hybrid เนี่ยเหมาะสมและเพียงพอต่อการใช้งานในประเทศไทยนั่นเองนะครับตัวนี้เติม อี ยี่สิบ ได้นะครับและนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ Corolla Cross Minor Change นะครับการปรับโฉมในรอบ สี่ ปีนั้นได้มีการเพิ่มข้าวของที่หลายคนเรียกร้องแล้วก็เติมส่วนที่ขาดให้เต็มมากขึ้นนะครับแน่นอนในวันที่เราปล่อยคลิปนั้นทาง Toyota Motor ประเทศไทยได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเราใส่รายละเอียดเพิ่มเติมใน description คลิปนี้แล้วนะครับโดยใน Minor Change รอบนี้มีให้เลือกกัน สี่ รุ่นย่อยอันนี้ก็ลองดูรายละเอียดความแตกต่างว่ารุ่นไหนตรงจริตคุณมากกว่ากันนะครับส่วนการลองขับนั้นต้องบอกแบบนี้ว่าด้วยความที่เครื่องยนต์ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดคุณสามารถดูคลิปรีวิวได้เราใส่ลิงก์ไว้ใน description คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ